สวัสดีครับวันนี้จะพามาดู Nissan Almera รุ่น V นะครับที่แต่งชุดแต่ง Lycan พร้อมกับมีสปอยเลอร์ด้วยนะครับเพราะนานๆทีจะมีลูกค้าให้เราแต่งนะครับครบชุดแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า Lycan นะครับบวกสปอยเลอร์แล้วจะสวยลงตัวขนาดไหนนะครับ เริ่มจากที่ด้านหน้านะครับอ่าก็ ตัวรถนะครับสีเทา เค ดี แบบนี้นะครับเป็นรหัสสีเดียวกับ จี ที อาร์ นะครับก็ สวยเท่นะครับเป็นเอกลักษณ์เรียกว่าสีนี้ว่า เราเรียกสีนี้ว่า gun metallic นะครับก็จะแต่งชุดแต่ง Lycan แบบนี้นะครับรุ่น V จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ มา กับชุดแต่ง Lycan รอบคันก็เป็นสเกิร์ตที่ใหญ่นะครับแต่ว่าราคาของเขานี่ถือว่าน่ารักนะครับถ้าเทียบกับชิ้นงานวัสดุที่ถือว่าให้มาค่อนข้างจะมากนะครับไม่ได้เป็นชิ้นเล็กๆติดอยู่กับ ใต้กันชนนะครับแต่ว่ามาเป็นชุดใหญ่ครอบแบบนี้เลยนะครับ ก็สเกิร์ตด้านข้างแล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของงานสีดำด้านล่างแบบนี้นะครับแล้วก็มีการทำเส้นสายนะครับที่ทำให้รถเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็มีความพรีเมียมไปในตัวนะครับ มาดูกันต่อนะครับด้านหลัง จะเป็นลักษณะของ diffuser นะครับเป็นที่รีดลมแล้วก็จะมีท่อหลอกสองท่อนะครับก็ดูสวยงามนะครับเหมือนรถ ยุโรปเลยนะครับก็จะทำให้รถดูสวยหรูดูแพงนะครับและที่ ดูดีขึ้นไปอีกครับก็มีการใส่ มาแบบครบชุดเลยนะครับปกติคนแต่ง Lycan ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ใส่ชิ้นนี้มาด้วยนะครับก็คือสปอยเลอร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราดูมุมไกลๆอีกสักนิดนึงนะครับใส่สปอยเลอร์แล้วก็ดูสวยงามแล้วก็ลงตัวสปอร์ตขึ้นนะครับ นี่นะครับ ทำให้รถเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมากนะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็กที่เป็นลักษณะของการนำไปปัดเงารมดำนะครับเป็นสี two-tone แบบนี้นะครับก็ให้ความ สปอร์ตแล้วก็ลงตัวขึ้นนะครับ ด้านในก็ยังมีการตกแต่งเพิ่มนะครับเนื่องจากว่ารุ่น V ของเราปกติ จะเป็นเบาะผ้านะครับ คราวนี้เราได้ทำการหุ้มหนังนะครับตาม ที่ลูกค้านะครับขอให้เราแต่งมานะครับ ก็เดี๋ยวนี้นะครับไม่ต้องกังวลแล้วเพราะเทคโนโลยีใหม่นะครับหุ้มหนัง ถ้ามีแอร์แบ็กข้างแบบนี้นะครับเดี๋ยวนี้ก็สามารถที่จะหุ้มหนังให้ เรียกว่ามีความยืดหยุ่นนะครับให้แอร์แบ็กสามารถที่จะทะลุออกมาได้นะครับก็มีการอัปเดตเทคโนโลยีเหล่านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ภายในก็มีการหุ้มสีดำเดินด้ายแดงที่คอนโซลนะครับปกติจะเป็นหนังสีเบจแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำ นะครับแล้วก็เดินด้ายสีแดงแบบนี้นะครับสวยมากครับผมก็ให้อารมณ์ที่ ดู พรีเมียมแล้วก็สปอร์ตขึ้นนะครับ ไม่มากไม่น้อยนะครับ เรียกว่าจะผู้ใหญ่จะวัยรุ่นขับแล้วก็ดูดีหมดเลยครับ การแต่งรถสไตล์นี้นะครับ แผงข้างก็หุ้มใหม่นะครับ เป็น หนังสีดำเดินด้ายสีแดงแบบนี้สวยงามนะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วสั้นๆนะครับ กับการ รีวิวนะครับ รถเตรียมส่งมอบอีกหนึ่งคันที่เราได้แต่งให้กับลูกค้านะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างคลิปตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ